สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีกับการุณพบช่างวันนี้นะคะลูกค้า
ค่ะเช้าวันศุกร์นะคะ
ค่ะได้ยินเสียงเนาะวันนี้เราจะมาพบช่างเกี่ยวกับตัวฮีเตอร์นะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีสองรุ่นที่เราจะมาแนะนำนะคะ วันนี้แต่ว่าความจริงแล้วเรามีขายอยู่สามรุ่นนะคะ
ค่ะ
ก็มี Purify High Hand แล้วก็มี
ค่ะ
แอล บี วาย ตัวนี้นะคะ
ค่ะ แต่วันนี้เราจะมาทำ แอล บี ไว้กับ Purify ให้ดูนะคะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับช่างตั้มนะคะ มาแนะนำวิธีการใช้ฮีเตอร์นะคะเชิญช่างตั้มค่ะ
สวัสดีครับ
แรกเลยนะคะฮีเตอร์สองตัวนี้เขามีข้อแตกต่างกันยังไงอะคะช่าง
ตัวนี้
ค่ะ
หัวจุดจะเป็นแบบธรรมดา
ค่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นหัวจุดแบบ spark ครับ
อ๋อถ้าเป็น แอล บี ไว เป็นหัวจุดแบบ
ใช่ครับ
spark นะคะ spark กับธรรมดามันต่างกันยังไงคะ
spark กับธรรมดาต่างกันยังไงอ่าไอตัวธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆประกายแสงขึ้นมาเฉย
ค่ะ
พอเปลวแก๊สมามาโดนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะจุดแก๊ส
อ๋อค่ะ
ส่วนตัว spark ก็จะเป็นเหมือนไอตัวจุดแก๊สบ้านเราอะครับ เป็นไฟ spark
ค่ะ
spark กับไอตัวแท่นด้านล่าง
ค่ะ
ถือจุดแก๊สได้
อ๋อค่ะหัวจุด spark นี่มันจะทนกว่าแบบนี้ใช่ไหมคะอ๋อก็คือเขาจะสามารถทนทนมากกว่านะคะเนื่องจาก
ทนกว่าครับ ใช่ครับ
Purify เขาก็มีข้อกำหนดที่ค่อนข้างเยอะเนาะช่างตั้มเนาะเลยนะคะ ที่ลูกค้าโทรหาช่างนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาแนะนำนะคะ มีอะไรบ้างหลักๆต้นๆเลย
ครับผม ก็จะเป็นตัวอ่า regulator สีน้ำตาลตรงนี้
ค่ะ ตัว Regulator Secondary นะคะตัวนี้เห็นบางฟาร์มไม่ได้ใช้ด้วย
ไม่ใช้ครับ
แต่มันมีความจำเป็นใช่ไหมคะช่าง
ใช่ครับ ต้องใช้ครับ มันช่วยปรับแรงดันแก๊สครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วย save เวลาแก๊สรั่วแก๊สอะไรครับ ตัวนี้มันจะตัดไป
ค่ะ ค่ะต้องต้องใช้นะคะ ตัวนี้เราจะให้ไปในชุดนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าซื้อฮีเตอร์ของการุณนะคะ ในชุดตัวนี้เราจะมีไปให้ด้วยนะคะ ลูกค้าต้องต่อนะคะ เพราะมันเป็น
วิธีการต่อก็คือ
ค่ะ
เราจะมีสามทางแบบนี้ไปให้แล้ว
อ่า
ให้สังเกตง่ายๆว่าทองเหลืองอ่ะ
ค่ะ
มันมีสองด้าน
อ่าค่ะ
ด้านเล็กกับด้านใหญ่อ่ะเอาด้านใหญ่ใส่เข้ากับสามทางแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะต่อเข้ากับตัวฮีเตอร์
ค่ะ
ส่วนด้านเราจะมาเข้าแล้วเลยก็คือตัว
ค่ะ
มันจะมีสองด้าน
ค่ะ
ให้สังเกตง่ายๆว่ามันจะมีด้านที่ตูดตัดกับที่มัน ด้านนี้ จะต้องต่อเข้ากับตัวฮีเตอร์คือต่อเข้ากับสายตัวนี้
ค่ะ เพราะเคยมีลูกค้าที่เขาตอบผิดนะคะ
ใช่ครับ
แล้วมันจะไม่
แล้วก็เราจะมีแท่ง
ค่ะ
แล้วก็ต่อ ด้านนี้ ส่วนมากถ้าลูกค้าไปต่ออย่างเงี้ย มันจะทำงานไม่ได้
ก็คือฮีเตอร์เขาจะไม่ไม่
ใช่ แก๊สมันจะไม่เข้าไปในตัวฮีเตอร์เลยใช่ครับ
ไม่เข้าอืมค่ะ
เจอเยอะมากครับ <laughs> อันนี้
ค่ะ กับการต่อ regulator secondary ผิดนะคะ
ใช่ครับ
แต่ถ้ามีลูกค้าซื้อไปติดขัดตรงไหนก็โทรหาเราได้นะคะ
โทรมาได้เลยครับ
ค่ะ
จะอยู่ลักษณะนี้
อันนี้ไปถึงก็ประกอบอย่างเดียวเลยนะคะ
ใช่
นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเราก็มาประกอบเข้าตัว
อ่าตัวนี้สามทาง สามทางตัวนี้จะเข้ากับตัวฮีเตอร์
ค่ะ
แบบนี้ครับ ครับต่อให้ต่อเวลาต่อให้ตั้งขึ้นแบบนี้
ค่ะ
เพื่อเวลาเราพักเราแล้วเนี่ย เราจะมาบิดตรงนี้ออก
ค่ะ
เพื่อเดนน้ำมันทิ้ง
ค่ะ
แล้วก็ทำความสะอาดมัน
ระวังมากเลยนะคะ ทุกครั้งที่เรา มาแนะนำตัวฮีเตอร์เราแนะนำลูกค้าก็คือห้ามนอนถังแก๊สนะคะ
ห้ามนอนถังแก๊ส
ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะลูกค้า
ใช่ครับ
เพราะว่า แก๊สเมืองไทยนะคะ เราก็รู้อยู่ว่ามันไม่ค่อยสะอาดนะคะข้างล่าง
มัน ไม่สะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ค่ะ ข้างล่างก็จะมีพวกน้ำมันใช่ไหมคะ เวลาเรานอนถังค่ะอีตัวน้ำมันที่อยู่ข้างล่างนะคะมันก็จะมาเข้าตัวฮีเตอร์ของเรา แล้วก็จะทำให้ฮีเตอร์ของเราอายุการใช้งานของอะไหล่ก็จะสั้นลงนะคะ ก็ก็ไม่อยากให้ลูกค้าเสียตังค์ซื้อเลยเนาะก็อันไหนที่แบบ save ได้ก็ save นะคะ ยุคนี้นะคะ จะได้ใช้งานนานๆนะคะ แต่ถ้ามีปัญหายังไงนะคะ ก็สอบถามช่างได้นะคะ นอกจากปัญหาตัว regulator secondary ที่ลูกค้าตอบผิดแล้ว ยังมีปัญหาอื่นอีกไหมคะ ที่ลูกค้าสอบถามบ่อยๆอะค่ะช่างตั้ม
อีกอย่างนึง ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเมนวาล์วครับ
ค่ะ
เมนวาล์วมันจะตัน
ค่ะ ค่ะ
ก็แต่เมื่อเราพักเล้าแล้วเนี่ย
ค่ะ
อ่า ฮีเตอร์เรามันจะตั้งอยู่บนขา
ค่ะ
และด้านใต้ฮีเตอร์เราจะมีรูอย่างนี้ เพื่อให้ลมเข้า
ค่ะ
เวลาพักเราอ่ะ ให้หา ถุงหรือสแลนอะไรมาคุมไว้ไม่ให้ แมลงมันเข้ามาทำรังในด้านด้านในนี้ได้ครับ
อืม ตัว main valve นะคะ
ใช่ครับ มันจะตันครับ
อืม เวลาพักแล้วความจริงเขาไม่ได้เสียใช่ไหมคะ
ไม่ได้เสีย
แต่ว่าที่แก๊สไม่เข้าค่ะ
แก๊สไม่ออกอย่างเดียว
ก็คือก็คือตัวนี้นะคะ
ใช่ครับ
ก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะในการดูแลรักษา
หลักๆก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะ ก็พูลไฟเขาก็เป็นยี่ห้อที่เราขายมาค่อนข้างที่จะนานนะคะ ก็ใช้ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้ามีการ maintenance การดูแลรักษา ตัว Purify และก็เรามาดูตัวนี้ที่เราเพิ่งเอามาขายนะคะสำหรับตัว แอล บี ไว นะคะ ตัวนี้ บี ที ยู ของเขาจะมากกว่าตัว Purify หน่อยนะคะ ตัวนี้เขาก็สามารถกกตัว Purify นะคะกกได้ หนึ่งหมื่น ตัวต่อเครื่องนะคะ ส่วนตัวนี้กกได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ตัวนะคะ ลูกไก่ต่อหนึ่งเครื่องนะคะสำหรับตัว แอล บี ไว นะคะ ข้อดีของเขาก็จะมีตรงหัวจุดนะคะที่ให้จังตามพามาดูตรงหัวจุดนะคะ นี่ที่เราพูดกันอยู่นะคะว่ามันเป็น
จับ spark ครับ
รุ่นแบบ spark นะคะ spark จะทำงานยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
อ่า
ตัว แอล บี ไว นะคะ เท่าที่ตันเคย สัมผัสนะคะ ก็จะมีหัวจุดสองแบบนะคะ ตอนนี้การุณของเราเป็นรุ่นนี้นะคะตัวนี้เป็นรุ่นใหม่
เป็นแบบนี้แหละครับ
แต่รุ่นเก่าก็อะไหล่เราก็สั่งให้อยู่นะคะ ถ้าลูกค้ามีรุ่นเก่าของ แอล บี ไว แต่รออะไหล่เข้า ก็น่าจะเป็นหลังช่วงหลังสงกรานต์นะคะ ลูกค้า นี่
พอถ่ายข้างล่าง
อ่า เดี๋ยวช่างเขาลองให้ดูนะคะ เวลาเขาจุดนะคะ
นี่นี่
อ่าเราถ่ายด้านล่างนะคะ
ตรงไหน
จุดจะ spark
นี่ อันนี้คือขั้นตอน
อ๋อที่มีไฟไฟนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ อันนี้คือการ spark ของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สำหรับตัวตัว แอล บี ไว นะคะ เป็นหัวจุดรุ่น spark นะคะ รุ่นนี้ จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเพราะว่าก่อนนะคะ มันจะไม่ใช่
มันจะเป็นแท่ง
มันจะมันจะเป็นแท่งนะคะ มันจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ
อันนั้นก็มีโอกาสหักง่ายเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ การดูแลรักษาก็เวลาเครื่องร้อนนะคะ ก็ห้ามเคลื่อนย้ายใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็เวลาห้ามนอนถังแก๊สเหมือนกัน
ทำนอนถังแก๊ส แล้วก็ พักเล้าก็หาอะไรมาปิดตรงนี้
ค่ะ
ไม่ให้แมลงเข้าไปทำรัง ก็ หลักการใช้งานมันจะเหมือนกันครับ
ค่ะ
โดยทั่วไป
ใช่ แต่ว่าตัว main valve ตัวนี้นะคะ ตัว แอล บี ไว ไม่สามารถทำงานร่วมร่วมกันกับตัว
ใช่
Purify ได้ใช่ไหมคะ
แกนมันจะไม่เหมือนกันครับ
อืม ค่ะ แต่ว่าตัว Purify สามารถใช้กับ High Hand ได้เนาะ นี่นะคะ
ปรับไฟตรงไหนยังไง Purify ปรับไฟตรงไหนนะคะ
ปรับ ปรับไฟตรงไหนยังไง คือปรับไฟคือหมายถึงตัวฮีเตอร์ Purify ใช่ไหมคะ Purify ปรับไฟ ปรับไฟในที่นี้หมายความว่าปรับอุณหภูมิหรือเปล่าคะ
ปรับอุณหภูมิถ้าปรับอุณหภูมิ
ปรับอุณหภูมิตัว Purify ค่ะช่าง
จะปรับ ที่ตัวนี้เหมือนกันครับ
ตัวเทอร์โมสแตทนะคะ
ใช่ครับ
มันจะมีลูกค้าที่เขาใช้เทอร์โมสแตทก็จะมาปรับอุณหภูมิที่ตัว thermo เลยนะคะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดมันจะมีบางเคส บางกรณีที่ใช้
ใช้กับเทม
control คุมค่ะ
ใช่ครับ
ก็สามารถเซตที่ control ได้เลย
แล้วก็ถ้าลูกค้าใหม่ๆซื้อไปเนี่ย
ค่ะ
อีตัว เทอร์โมสแตทเราอะ
ค่ะ
ลูกค้าจะหาไม่ค่อยเจอครับ
ค่ะ
มันจะ ช่างเขาจะเอาไว้ ด้านหลังตรงนี้แล้ว ให้ลูกค้ามาดูว่าอีตัวนี้มันจะอยู่บนหลังนี้ จะวางอยู่ในนี้ ส่วนมากลูกค้าซื้อไปแล้วจะหาตัวนี้ไม่เจอครับ
ค่ะ ก็คือเรามีเราต่อสายไปให้แล้วใช่ไหมคะลูกค้าแค่
ใช่ใช่ครับ ต่อสายให้หมดแล้วครับ
แค่ดึงสายนะคะ แล้วก็แค่ดึงสายไปเลยนะคะเข้าที่
ใช่ เวลาใช้งานก็
กลางโรงเรือน
สายเนี่ยให้ห้อยไปกับฝ้า แล้วก็
ค่ะ
ห้อยต่ำให้สูงจากพื้นขึ้นมาประมาณหกสิบเซน
ค่ะ แค่นั้นนะคะ
ถ้าวางแบบนี้
ค่ะ
ไม่ได้ครับ
อืม
ลูกค้าบางเจ้าจะวางไว้บนนี้เลย
ค่ะ ก็อุณหภูมิก็ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ
ใช่
ถ้า สามสิบห้า ต้องการ สามสิบห้า ก็มาหมุนที่ตัวนี้สามสิบห้า
ก็ปรับสามสิบห้าใช่ครับ
เลยนะคะ ก็เครื่องมันก็จะทำงานตามอุณหภูมินะคะ ตัวนี้นะคะ มีปรับไฟที่ตัวเครื่อง ตัวเครื่องต้องปรับไฟด้วยเหรอคะ
ตัวเครื่องส่วนมากเราเราจะตั้งเป็นมาตรฐานไปอยู่แล้ว
ค่ะ
อีตัวตัวนี้มันก็ปรับแรงดันในตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
ที่ถังแก๊สเราก็จะเป็นหัวปรับแรงดันอยู่แล้ว
ค่ะ
มันจะปรับก็ต่อเมื่อตัวเนี้ยเก่าไปแล้วเนี่ยนานๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถมาบิดฝาตัวเนี้ย มันจะมีเกียร์อยู่แล้วปรับแรงดันลงไปได้
ค่ะ มาเปิดช่องให้แรงดันมันเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะทำงานค่ะ
นิดหน่อยครับ แต่ปกติแล้วไม่ปรับนะครับ
ในตัวเครื่องเราไม่ได้ปรับไฟเพราะเป็นไฟสองร้อยยี่สิบอยู่แล้วเนาะแค่เสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้เลยอะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นอกจากลูกค้ามีปัญหาเรื่องไฟตกมันก็ใช้ มันจะก็จะใช้ไม่ได้อะค่ะ ส่วนในตัวเครื่องก็คือมันจะมีการแค่ถ้าเป็นตัวคูลเลอร์ไฟก็จะมีแค่ไฟตรง
ไฟ
ชาร์จนะคะ
เซฟการ์ดใช่ครับ
flame safeguard ที่โชว์สถานะว่าเครื่องเป็นอะไรมีปัญหาอะไรติดขัดตรงไหนนะคะ เขาก็จะมีไฟโชว์ตรง flame safeguard เท่านั้น อย่างอื่นก็ไม่ได้ปรับอะไรค่ะ
ไม่ปรับอะไรครับ
เพื่อสถานะเพื่อโชว์เฉยๆว่าไหนเสีย
ใช่โชว์ว่า
ค่ะ
ตรงไหนทำงานตัวไหนเสียมันจะโชว์บอกเฉยๆครับ
ใช่ค่ะ มันก็จะมีแค่นั้นนะคะลูกค้า ถ้านอกเหนือจากนั้นลูกค้ามีคำถามเพิ่มเติมจากนี้ก็ก็โดยตรงแล้วกันเนาะ จะได้คุยกันเป็นส่วนตัวจะได้
ยิงตรงได้เลย
ใช่จะได้เผื่อได้วิดีโอคอลคุยกันโดยตรง จะได้คุยกันซึ่งหน้าไปเลยนะคะ จะได้แก้ปัญหาให้ตรงจุดนะคะ เพราะยังไงการุณเราก็ยินดีบริการอยู่แล้ว เรื่องหลังการขายนะคะ เราไม่ทิ้งแน่นอนนะคะ ถ้าลูกค้ามีปัญหาตรงไหนยังไงนะคะ ก็สอบถามมาได้ช่องทางของเรามากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณช่างตั้มมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้แล้วก็คำแนะนำเกี่ยวกับฮีเตอร์นะคะ ทั้งสองรุ่นนะคะ ถ้ามีโปรโมชั่นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณช่างตั้มมาก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม